เอาเรามาดูในหัวข้อนี้ครับนะเรามาดูเรื่องการกระจายค่านะครับนะของทศนิยมนะ พอเรามาดูในหัวข้อนี้แล้วเนี่ยนะเขาให้โจทย์อะไรมาครับห้าร้อยสี่สิบสามนะจุดสามเก้าเห็นไหมครับนะ ตอนนี้ผมนำ ห้าร้อยสี่สิบสามจุดสามเก้า เนี่ยนะครับ นำมาเขียนนะ ให้อยู่ในรูป ของ ของอะไรครับของจำนวนนะ ห้าร้อยสี่สิบสามมันคืออะไรครับถ้าเราเปรียบเทียบเป็นจำนวนบวกนะห้าร้อยก็คือห้าศูนย์ศูนย์ใช่ไหม ห้าร้อยก็คือห้าร้อยบวกด้วยเท่าไหร่ครับนะรูปของการบวกบวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยสี่สิบเห็นไหมครับนะเราบวกตามตำแหน่งไปเลยนะครับสามก็คือสามถูกไหมนะห้าร้อยบวกสี่สิบบวกสามเห็นไหมครับ นะบวกด้วยเท่าไหร่ครับ บวกด้วย จุดสามจุดสามคืออะไรครับก็คือ ศูนย์จุดสาม ใช่ไหมนะนะครับแล้วก็บวกด้วยเท่าไหร่ครับจุดเก้าก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์เก้า ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นตำแหน่งที่สองของทศนิยมเห็นไหมครับจะต้องมีศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมครับแล้วก็มีเก้าตัวหนึ่งเห็นไหมไม่ยากเลยนะครับนะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าโจทย์ต้องการแค่นี้เราก็ตอบเลยนะแต่ถ้าเกิดโจทย์ต้องการบอกว่าให้เขียนเป็นรูปในรูปของเศษส่วนนะในส่วนของทศนิยมเนี่ยให้เป็นรูปของเศษส่วนนะเราก็สามารถจะเขียนได้นะครับนะโดยเราทำไมครับโดยเราก็อันนี้มันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับนะเราก็ลอกลงมานะครับ นะบวกด้วยสี่สิบนะบวกด้วยสาม นะครับ แล้วก็บวกด้วยเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม คือเท่าไหร่ครับคือสามส่วนด้วยอะไรครับอันนี้เป็นมันมีกี่ตำแหน่งครับหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือหนึ่งส่วนสิบถูกไหมนะแต่มันมีสามอยู่ข้างบนก็กลายเป็นสามส่วนสิบถูกไหม ถูกไหมครับ นะบวกด้วยเท่าไหร่ครับอันนี้มีกี่ตำแหน่งครับทศนิยมสองกี่ตำแหน่งสองตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นส่วนเท่าไหร่ครับส่วนหนึ่งร้อยถูกไหม ข้างบนเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเก้านะไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะ นะไม่ยากเลยนะครับโอเคนะครับ อ่าเริ่มที่ตรงนี้นะครับนะ ในหัวข้อนี้นะครับนะเรามาดูโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ หกร้อยสิบห้าจุดสี่เจ็ดหกสองเห็นไหมครับนะตอนนี้เรามีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับตรงนี้ เป็นจำนวนเต็มข้างหน้าสามจำนวนก็คือหกร้อยสิบห้าถูกไหมครับนะแล้วก็ด้านหลังมีสี่ตำแหน่งก็คือจุดสี่เจ็ดหกสองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มมากระจายเป็นการกระจายกันบวกกันเลยนะครับนะจากหกร้อยสิบห้าก็คือเท่าไหร่ครับหกร้อยใช่ไหมครับบวกกับเท่าไหร่ครับ บวกกับสิบนะ บวกกับห้าอันนี้ตามทันนะครับนะก็คือหกร้อยบวกสิบบวกห้าก็เท่ากับหกร้อยสิบห้านะครับบวกที่ตัวบวกด้วยตัวที่เป็นทศนิยมอีกสี่ตัวถูกไหม นะตัวแรกก็คือเท่าไหร่ครับจุดสี่นะจุดสี่ตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสี่ นะบวกด้วยตัวที่สองตัวที่สองคือเท่าไหร่ครับ คือเจ็ดถูกไหมก็คือจุดศูนย์เจ็ดเห็นไหม อ่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เห็นไหมมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอยู่นะหนึ่งทศนิยมสองตำแหน่งเห็นไหมเจ็ดเป็นตัวที่สองเห็นไหมครับนะบวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยหก หกคือเท่าไหร่ครับ จุด ศูนย์ศูนย์หกเห็นไหมเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกนะครับ นะแล้วก็บวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยตัวที่สี่ใช่ไหมแสดงว่าข้างหน้าต้องมีต้องมีศูนย์กี่ตัวครับสามตัวใช่ไหมก็เขียนไปเลยศูนย์จุดศูนย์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  สามตัวใช่ไหมครับแล้วเลขต่อไปก็คือเลขสอง นะ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วนะเราได้ในรูปของอ่าจำนวนอ่าการกระจายการบวกที่เป็นรูปของทศนิยมแล้วก็จำนวนเต็มนะครับนะต่อไปเราจะทำให้เป็นรูปของอะไรครับนะทำเป็นรูปของเศษส่วนนะทศนิยมเนี่ยเราจะกลายให้แปลให้เป็นเศษส่วนแต่ด้านหน้ามันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับตรงนี้เป็นจำนวนเต็มนะเราก็ลอกลงมานะ เราก็ลอกลงมานะครับนะให้เห็นชัดนะเปลี่ยนสีหนึ่งนะหกร้อยนะครับ นะ บวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยสิบเหมือนเดิมถูกไหม บวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยห้าเพราะอันนี้มันอะไรครับเป็นจำนวนเต็มถูกไหมส่วนที่เป็นจุดทศนิยมเราจะแปลงให้เป็นเศษส่วนอันนี้มันเป็น ศูนย์จุดสี่ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสี่ มันก็คือสี่ ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยอะไรครับ สี่ส่วนด้วยอะไรครับสี่ส่วนด้วยมันมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือสี่ส่วนด้วยสิบเห็นไหม ไหมครับนะ ถ้ามีหนึ่งตำแหน่งก็คือส่วนสิบมีศูนย์หนึ่งตัวนะครับถ้ามีสองตำแหน่งเช่น ศูนย์จุดเจ็ด อย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับส่วนเท่าไหร่ครับส่วนหนึ่งร้อยเห็นไหมดูให้เข้าใจนะครับนะทำได้ทันทีเลยนะครับเป็นเจ็ดนะส่วนด้วยหนึ่งร้อยถ้าเป็นสามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับสามตำแหน่งก็คือส่วนส่วนด้วยศูนย์ สามตัวนะ หนึ่งพัน เห็นไหม เห็นไหมมีศูนย์ สามตัวหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับนะอันนี้ก็เป็นหก นะ หกส่วนพันบวกด้วยเท่าไหร่ครับอันนี้ศูนย์กี่ตัวครับสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมเห็นไหมครับมีสี่ตำแหน่งเพราะฉะนั้น ต้องแปลงให้เป็นศูนย์ สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับนะข้างบนเป็นสองนะแค่นี้แล้วเองครับนะเราก็สามารถจะแปลง อ่าเป็นการบวกนะ การบวก ทศนิยมชนิดที่เป็นเศษส่วนเห็นไหมครับนะบวกออกมาได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างต่อไปนะครับ เอาเรามาดูในตัวอย่างนี้นะครับนะเขาให้ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ นะ หกพันสี่ นะ นะจุดหกหนึ่งเก้าแปดนะครับผมก็มานำมาเขียนนะให้เรียงให้ให้เห็นชัดๆนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ นะเดี๋ยวเรามาดูที่จำนวนเต็มก่อนนะครับเราเขียนให้ดูในรูปของการบวกนะครับนะ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ก็คือ เจ็ดหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น อะไรครับ เจ็ดหมื่น บวกด้วยเท่าไหร่ครับ หกพัน หน่วยสิบร้อยพันนะครับนะบวกกับสี่ สี่นี่คืออะไรครับหลักหน่วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีสี่ตัวเดียวถูกไหมครับนะอย่าสับสนนะครับนะบวกด้วยเท่าไหร่ครับ บวกด้วยตรงนี้มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหก ถูกไหม บวกด้วยเท่าไหร่ครับอันนี้ทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมเป็นหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง นะคิดตามไปนะครับเอากระดาษมาทำนะครับนะตรงนี้เท่าไหร่ครับ ศูนย์ จุด เลขเก้านี่คืออะไรครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ด มันเป็นหนังนะครับ นะ นะ <laughs> นะครับแล้วก็ต่อไปศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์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 แปด เห็นไหม ศูนย์จุดเดี๋ยวนะเอาข้างล่างนะครับข้างล่างนะครับบวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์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  สามตัวใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็แปด เห็นไหมครับนะ อาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะครับนะลองดูพยายามดูนิดนึงนะครับนะจะได้เข้าใจนะครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับก็คือในรูปของจำนวนเต็มบวกด้วย ทศนิยมนะครับเป็นการกระจายการบวกนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเขียนในรูปของ อะไรครับเศษส่วนนะเศษส่วนก็จะเขียนง่ายกว่าเดิมนะตรงที่เป็นจำนวนเต็มถูกไหมตรงที่เป็นจำนวนเต็มตรงนี้เราทำไมครับเราก็ลอกลงมานะครับเป็น เจ็ดหมื่น สิบร้อยพัน นะครับ เจ็ดหมื่น บวกด้วยเท่าไหร่ครับ หกพัน อ่าบวกด้วย หกพัน บวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยสี่ถูกไหม นะครับบวกด้วยเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหก ก็คือเท่าไหร่ครับหกส่วนสิบถูกไหมเพราะว่าเพราะว่ามีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งถูกไหมครับต่อไป หนึ่งตัวนี้เท่าไหร่คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมมีทศนิยมกี่ตำแหน่งสองตำแหน่งใช่ไหมครับก็คือหนึ่ง ส่วนร้อย ถูกไหมครับมีศูนย์สองตัวเห็นไหมครับนะต่อไปหนึ่งส่วนอ๋อเก้านี่ครับนะเห็นไหม ต่อไปนะครับก็คือเก้าส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วนด้วยเก้านี่มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับสามตำแหน่งใช่ไหมก็ต้องใช้ศูนย์กี่ตัวครับสามตัวหนึ่ง สอง สามนะครับ บวกด้วยเท่าไหร่ครับแปด นะบวกด้วยแปดส่วนส่วนเท่าไหร่ครับ อันนี้มีกี่ตำแหน่งครับสี่ตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ใช่ไหมก็คือเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยศูนย์ สี่ตัวนะใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมก็คือหมื่น ถูกไหม แค่นี้เองนะครับเราก็สามารถจะกระจายออกมาในรูปของ ผล ผลบวกที่เป็น ของทศนิยมที่เป็นเศษส่วนนะ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ